สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะทางที่อยู่ที่ NIA กับเราตรงนี้นะคะ และรวมไปถึงท่านที่กำลังรับชมผ่านทาง Facebook Live ของ NIA อยู่ในณขณะนี้ค่ะ ต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ เข้าสู่บรรยากาศในงานแถลงข่าวการจัดประกวดรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดขึ้นโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันวัชราพรสัญญาค่ะ ได้รับหน้าที่อันทรงเกียรติเป็นพิธีกรบนเวทีแห่งนี้นะคะ อยู่ร่วมกับทุกท่านค่ะ รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติค่ะทุกท่านค่ะนับเป็นเวทีการยกย่องนวัตกรรมที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย ซึ่งสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ เราได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ เพื่อเชิดชูผลงานขององค์กรและบุคคลที่สามารถนำความคิดสร้างสรรค์ องค์ความรู้และเทคโนโลยีมาพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่สร้างคุณค่าและประโยชน์อย่างแท้จริงต่อประเทศไทยของเรา รางวัลนี้ค่ะไม่ได้เป็นเพียงแค่การประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ได้รับรางวัลเท่านั้น แต่ยังเป็นการถ่ายทอดแรงบันดาลใจ และเผยแพร่ต้นแบบการพัฒนานวัตกรรมในหลากหลายมิติ สู่สังคมในวงกว้าง เพื่อกระตุ้นให้ทุกท่านค่ะ เป็นส่วนร่วมและเห็นถึงศักยภาพของคนไทย และร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่เป้าหมายนั่นก็คือเป็นชาตินวัตกรรมอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ และเพื่อให้ทุกท่านค่ะ ได้เห็นถึงภาพรวมการจัดประกวดในปีนี้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดิฉันต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการของเรานะคะ ให้เกียรติขึ้นมากล่าวด้านบนเวทีนะคะ เป็นลำดับต่อไป ซึ่งในโอกาสนี้ค่ะ อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมวีดิทัศน์ชุดนี้ก่อน เพื่อที่จะได้เห็นภาพรวมนะคะสำหรับการจัดการประกวดในครั้งนี้ท่านท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมวีดิทัศน์ไปพร้อมๆกันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับวิดีทัศน์ชุดที่พวกเราเพิ่งรับชมจบไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะทุกท่านคะจะไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ที่จะมาพูดถึงในเรื่องของแนวคิดภาพรวมและทิศทางการจัดประกวดรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปีนี้ได้อย่างชัดเจนเท่ากับท่านนี้อีกแล้วนะคะ ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ดรกฤษ ผกาบุญเฟื่องผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ได้เกียรติขึ้นกล่าวต้อนรับทุกท่านรวมไปถึงกล่าวภาพรวมสำหรับการจัดประกวดในปีนี้ให้กับพวกเราได้รับทราบไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญทำงานที่เก้าอี้ร่วมพูดคุยกันในสไตล์เบาๆสบายๆในเช้านี้ขออนุญาตเรียกผอ.ต้นนะคะผอ.ต้นขาอยากจะให้นะคะผอ.ต้นได้พูดถึงในเรื่องของรายละเอียดสำคัญของการจัดประกวดรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปีนี้ให้กับพวกเราได้รับทราบเรียนเชิญค่ะ
นะคะอย่างเมื่อกี้ถ้าเราดู Presentation หรือว่าดูวิดีโอเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ปีนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะ ในการประกวดเรื่องของรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะ ตัวของ ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด เนี่ยหลายคนอาจถามสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเป็นองค์การมหาชนมา สิบหก ปี เอ๊ะแล้วทำไมมันมีรางวัลมาได้ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเราสปินออกมาจากสวทช แล้วก็อยู่สำนักปลัด
ค่ะ
ณ เวลานั้นยังไม่มีฐานะเป็นองค์การมหาชน แต่เราเริ่มมีรางวัลนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย ซึ่งก็น่าจะมีหลายๆท่านนะ เจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่นี้ ใช่ไหมทั้งพี่กนกทั้งพี่ตั๊กนะพี่ต้อง พี่เต๊ะน่าจะอยู่ในช่วงนั้นหรือเปล่า น่าจะอยู่หมดนะ เราบอกว่าเราเริ่มจัดประกวดเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรตินะ แต่ในปี สี่เก้า นะก็เป็นปีที่มีมติครม.ประกาศนะว่าทุกวันที่ ห้า ตุลาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันนวัตกรรมแห่งชาติ แล้วบอกว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะท่านเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรม ช่วงนั้นก็ดีมากนะเราได้มีการพูดคุยกับอาจารย์อาจารย์สุเมธนะอาจารย์สุเมธก็ได้พูดถึงเรื่องของการมอบรางวัล เรื่องขององค์พระรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะฉะนั้นรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติรางวัลชนะเลิศท่านจะได้พระรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในฐานะที่ท่านเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรม ในปีที่ผ่านมาปี หกแปด นั้นก็ ยี่สิบเอ็ด ปีนะมีคนส่งผลงานรวมทั้งหมดเนี่ย หกพัน กว่านะ
ค่ะ
คนได้รับรางวัล สาม ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนี้ปีที่ ยี่สิบสอง เลขสวยนะ
ค่ะ
ปียี่สิบสองเนี่ยก็เป็นปีที่เราคงจะบอกว่าการรายละเอียดของรางวัลมีอะไรมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของประเภทเรื่องของความน่าสนใจซึ่งเดี๋ยวเราพูด
ค่ะ
detail ฉะนั้นวันนี้บอกแล้วว่าผลงานสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน
สามสิบ เมษายนค่ะ
ใช่ถ้าอย่างนั้นดูสไลด์ต่อไปไหมฮะว่าคนที่ได้รับรางวัลของสำนักงานเนี่ยแน่นอนที่สุดนะตัวของกลไกสำนักงานเราเนี่ยเรามีกลุ่ม Grand Growth และ Global ท่านเข้าประตูสำนักงานมาเนี่ยท่านต้องเห็น สี่ จี เราแน่นอนนะ สี่ จี เพื่ออะไรฮะ Leading Thailand to Innovation Nation เชื่อไหมฮะสัมภาษณ์งานถามเจ้าถามหลายคนที่มาสมัครงาน เข้าสำนักงานเห็นอะไรบ้างกลไกของเรา มีหลายคนที่ไม่เห็นอะไรเลยนะ ไม่เห็นสัก G หนึ่งก็มีนะ แต่เราตั้งใจจะต้องการสื่อว่าสี่กลไกเนี้ยต้องการนำประเทศไทยไปสู่ชาตินวัตกรรม กลไกของ award เป็นกลไกของการ acknowledgement ว่าท่านเนี่ยประสบความสำเร็จ หลายๆท่าน growth หลายๆท่านไป global นั่นคือเราต้องการเชิดชูเกียรติคนที่ประสบความสำเร็จและมีความพร้อม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นที่สนใจเรื่องนี้ ฉะนั้นการแถลงข่าวของเราถึงได้มีเชิญทุกท่านนะที่รับรางวัลมาแล้ว เชิญท่านคณะทำงานคณะกรรมการนะมาดูว่าท่านจะให้ไอเดียดีๆยังไงบ้างนะเขาคงอยากฟังแหละ เขียนยังไงนะ ให้มันโดนใจหรือว่ารายละเอียดแบบไหนสไลด์ถัดไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยที่เราบอกแล้วว่าท่านเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรม ท่านเป็นนักประดิษฐ์เนี่ยท่านเป็นกษัตริย์องค์เดียวในโลกที่เป็นเจ้าของสิทธิบัตรเยอะมาก
ค่ะ
แต่ณวันนั้นที่มีมติครม.ก็คือโครงการพระราชแกล้งดิน ฉะนั้นรูปนี้ถ้าเราจำได้เป็นรูปที่ท่านชี้ลงไปที่พื้นดิน
ค่ะ
ว่าเราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดินที่มีปัญหาต่างๆ ให้เป็นดินที่สามารถใช้ได้ดี ฉะนั้น
กลับมาใช้เพาะปลูกได้ค่ะ
รูปนี้เป็นรูปที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถของท่านในการที่ท่านคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบสมกับคำว่าท่านเป็นนวัตกรที่ถือว่าทำให้ประเทศไทยสามารถที่จะพูดได้ว่าเป็นประเทศเดียวในโลกนี้ที่พระมหากษัตริย์เป็นนวัตกร
ค่ะ
ทีนี้เราเข้านี่เลยไหมคะ
ด้านต่างๆไม่เป็นไรค่ะนะคะได้เลยค่ะ
หรือว่าต้องรอถามก่อนคะ ถามก็ได้ถามก็ได้เดี๋ยวแยกวิธีกรพูดก่อน
นะคะไหนๆก็ขึ้นสไลด์แล้วนะคะพูดถึงด้านต่างๆสำหรับทุกท่านที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวดในปีนี้บ้างค่ะท่านผอ
ได้ค่ะ ทุกท่านอาจจะคุ้นชินนะ ด้านที่เราเรียกว่าด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ด้านสังคม เมื่อก่อนเนี้ยสังคมกับสิ่งแวดล้อมมาอยู่ด้วยกัน แต่ปีนี้เราแยกสิ่งแวดล้อมออกมา เพราะอะไรนะ เพราะเรามองว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะให้ความสำคัญกับนวัตกรรมทางด้านนี้ แล้วก็มีด้านผู้สื่อสารนวัตกรรม แล้วก็ด้านองค์กรนวัตกรรม
ค่ะ
แล้วเรามาได้ดูนะ ด้านเศรษฐกิจแน่นอนที่สุด เราบอกว่าจัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติคนที่สามารถทำ Product หรือ Service หรือ Business Model ด้านนวัตกรรมที่ส่งผลกระทบต่อด้านเศรษฐกิจในวงกว้าง แน่นอนที่สุดนะ เราดีเบตกันเยอะมากในด้านนี้ว่าจะเอาไซส์ไหนในการแข่งขันกันดี ซึ่งเราสรุปกันแล้วก็คือเป็นไซส์ขนาดใหญ่กับขนาดกลางแข่งกัน
ค่ะ
ส่วนขนาดย่อมและรายย่อยก็คืออยู่ใน tier หนึ่งเพื่อที่เราต้องการที่จะทำให้พูดง่ายๆนะ ต่อยมวยก็ให้มันถูกรุ่นรุ่นเล็กไปต่อยรุ่นใหญ่ก็ไม่มีโอกาสที่จะผ่านนะฉะนั้นเราแบ่งไปสอง สองเวทีนะที่ท่านจะ เผชิญความสามารถกันเต็มที่ด้านของสังคมนะเราต้องการเชิดชูคนที่ทำเกิดคุณค่าทางสังคมชุมชนและเศรษฐกิจหลายคนถามว่าทำเศรษฐกิจก็กระทบสังคมใช่แต่ท่านทำเพื่อเศรษฐกิจท่านเพื่อสังคมเป็นหลักมันจะมีบางธุรกิจที่เน้นสังคมเป็นหลักนะฉะนั้นกลุ่มนี้เราเน้นเรื่องของสังคม
ค่ะ
พอไปเน้นด้านสังคมปุ๊บเนี่ย criteria ในการพิจารณาก็คือขนาดใหญ่ขนาดกลาง แล้วก็แบ่งเป็นขนาดย่อมกับรายย่อยและวิสาหกิจเพื่อสังคม แสดงว่าถ้าเป็น เอส อี นะท่านเข้าตัว criteria ชุดที่สองนะท่านไม่ต้องไปแข่งกับใหญ่กับกลาง แต่ถ้าท่านเป็นองค์กรของรัฐหรือว่าเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไร ท่านก็อยู่ใน tier ที่สามฉะนั้นจะมีอยู่สามเวทีให้ท่านแข่งขันกันในกลุ่มเวทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราถือว่า เราได้แบ่งออกมาตาม criteria ที่เหมาะสม
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูด้านสิ่งแวดล้อมนะสิ่งแวดล้อมเนี่ย แน่นอนที่สุดนะเราก็ใช้เกณฑ์ในการที่มองเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมแล้วกลุ่มที่ท่านไปแข่งขันกันก็แบ่งเหมือนกับด้านสังคม ทีนี้ด้านสิ่งแวดล้อมนะเท่าที่เราคุยกันเนี่ย แน่นอนที่สุดนะเราได้อาจารย์เสด็จอักษรแก้วนะ ท่านมาเป็นประธานอันนี้เองเลยนะคะไส้ในโอ้โหผู้เชี่ยวชาญมากความสามารถมากท่านอดีตรองปลัดที่ท่านวิจารณ์หลายๆท่านมาอยู่ตรงนี้เยอะมากนะส่วนของด้านเศรษฐกิจก็มีท่านคุณหมอสุทธิพรด้านสังคมก็มีหลายท่านฉะนั้นนะคณะทำงานที่จะต้องมาพิจารณานี้เข้มข้นจริงๆเนี่ยถึงได้บอกท่านว่าเราแบ่งสามด้านนี้มีความสำคัญ
ค่ะ
ทีนี้มาดูนะอีกสองด้านอันนี้จะจะแตกต่างละ
ค่ะ
ด้านที่สี่นะก็คือด้านผู้สื่อสารนวัตกรรมอันนี้เนี่ยเราต้องการเชิดชูเกียรตินะด้านนี้ ขาเข้าเข้าได้สองแบบ ที่เหลือที่เราพูดมาทั้งหมดคือต้องสมัคร แต่ด้านผู้สื่อสารนวัตกรรมสมัครก็ได้กรรมการเสนอชื่อ nominate ก็ได้
อืมค่ะ
เพราะเราต้องการเชิดชูเกียรติและสำคัญที่สุดนะต้องขอบคุณคุณก้าวไว้ไซต์นะให้ Social Listening Tool นะในการที่เรามา scout ดูนะแล้วก็ตรวจเช็คทุกอย่างนะท่านตอนนี้โซเชียลก็สำคัญฉะนั้นทั้งโลกแห่งความจริงโลกของโซเชียลในโลกมิติไหนก็ตามเราจะดูว่าท่านสามารถเป็นคนที่สื่อสารด้านโดยใช้นวัตกรรมหรือว่ามีคอนเทนต์ดีๆอะไรบ้างซึ่งเราแบ่งเป็นระดับบุคคลธรรมดากับกลุ่มบุคคลแล้วก็ระดับนิติบุคคล
ค่ะ
ส่วนด้านสุดท้ายนะเป็นด้านองค์กรนวัตกรรม ก็เป็นด้านที่เราต้องการเชิดชูเกียรตินะเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรนะไม่ว่าท่านจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดย่อยหรือว่าองค์กรภาครัฐวิสาหกิจภาคประชาชน
ค่ะ
ก็จะมีการให้รางวัลด้านนี้ในเรื่องขององค์กรนวัตกรรมซึ่งรางวัลทั้งห้าด้านนะก็จะมีท่านรองทั้งสามคน แล้วก็ท่านผู้ช่วยนะช่วยกันทำทางด้านนี้ในการสเกลฉะนั้นรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินั้นเป็นรางวัลที่
ค่ะ
เราทุกคนนะของ NIA กับ Ecosystem บรรดาทุกท่านได้มีส่วนสำคัญในการคัดเลือกฉะนั้นเป็นงานที่เราทำเป็นทั้งปีนะคะ มีคนบอกว่าจะประกวดทำแค่สองคนไม่ใช่นะเราทำมาทั้งปีในการทั้งถอดบทเรียน ทั้งเรื่องของการ scout การเอาผู้ประกอบการที่ท่านได้รางวัลแล้ว สามารถจะโปรโมทท่านอย่างไรได้บ้างค่ะ
ค่ะ และนี่คือทั้ง ห้า ด้านนะคะสำหรับการส่งผลงานเข้าประกวดหรือว่าเข้ารับรางวัลนะคะ ประจำปีนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับปีนี้นะคะ ทราบได้ว่าจะมีการยกระดับการประกวดรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ ยกระดับในด้านไหนบ้างอย่างไรบ้างเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ยกระดับด้านที่พูดเมื่อกี้คือเราแบ่งประเภทออกไปแล้ว ว่ามีด้านที่ชัดเจน สองฮะนอกเหนือจากเรื่องของการที่เรามีการแถลงข่าวในวันนี้เนี่ย เราจะมีการจัดทำเรื่องของ Innovation Site Visit ให้กับคนที่มีความสนใจเนี่ยสามารถไปดูนวัตกรรมณสถานที่จริงของคนที่ได้รับรางวัลมาแล้ว เรา plan ไว้ประมาณกุมภาเรามี Open House นะเจาะลึกท่านสงสัย ไม่มั่นใจว่ามันใช่แบบไหนเข้า criteria ไหน เราจะมี Open เพื่อท่านสามารถที่จะมาคุยมีออนไลน์ Mentoring Consulting เพราะว่าเราเชื่อว่าท่านอาจจะมีความสับสนในนิดนึงว่าท่านจะ criteria ไหนนะ แล้วที่ควรจะใส่เป็นอะไร อันนี้เราจะมีออนไลน์ Mentoring หลังจากนั้นแน่นอนที่สุดนะ ทุกวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ ยกเว้นตรงกับเสาร์อาทิตย์อาจจะมีสลับบ้าง แต่ปีนี้ไม่ตรงนะ
ค่ะ
น่าจะเป็นวันจันทร์นะที่ ห้า ตุลาคมก็จะมีการมอบรางวัลนะ ส่วนสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะ add on นอกไป เนื่องจากว่าคนที่รับรางวัลเนี่ย นอกเหนือจากการได้รับการโปรโมท การ acknowledgement การเชิดชูเกียรติแล้วนะ เรายังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องการตลาด ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทท่านรวมถึงการขยายให้ท่านสามารถมีพื้นที่ซีสในการออกงานของต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นงานซูชิเทค งาน ดับเบิลยู เอช เอ็กซ์ ที่ดูไบ World Health Expo Medica ที่เยอรมนี แล้วก็บีบัน ฉะนั้นมันจะมีคนที่ได้รางวัล มีสิทธิที่จะได้รับการ participant ในเรื่องของการไปโชว์นวัตกรรมในต่างชาติ รวมถึงเนี้ยเราจะตัดทั้งคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆ ในการโปรโมทผลงานของท่านเข้าสู่ช่องทางต่างๆ รวมถึงปีนี้นะด้านองค์กรแล้วด้านผู้สื่อสารนวัตกรรมเนี่ยได้ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์มาด้วยนะ ฉะนั้น เราจะได้ไปโปรโมทผ่านโครงการของ เอ็น บี ที ในเรื่องของรางวัลที่ท่านได้รับแต่ละอันว่าและที่เหลือของนะอาคารนี้เป็นอาคารนวัตกรรมเนี่ยถ้า
ค่ะ
product ของท่านสามารถ fit in สำนักงานเราได้ จะมี showcase ต่างๆของท่านในสำนักงานเพราะสำนักงานเนี้ย คนมาเยี่ยมชมเยอะมากนั่น
ค่ะ
ห้องนี้ญี่ปุ่นกับเอเชียประมาณเกือบสามสิบคนนะในแต่ละปีเนี่ยเรารับคณะไม่ต่ำกว่าโอ้ไม่น่าจะต่ำกว่าหกสิบคณะทั้งในและต่างประเทศในการเข้ามา ฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีท่านจะได้showcase สินค้า Product นวัตกรรมที่สามารถใช้งานได้จริงนะโดยใช้พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ sandbox ในการโชว์นวัตกรรมค่ะ
โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากให้ท่านพูดถึงในเรื่องของรูปแบบรางวัล รวมไปถึงฝากเชิญชวนนะคะ ให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ที่ NIA วันนี้ แล้วก็รวมไปถึงที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ของ NIA ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ สิทธิประโยชน์เราพูดไปแล้วนะท่านจะได้ทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะตรงปกแน่นอนนะท่านไม่มีอะไรผิดปก สำคัญที่สุดนะรางวัลเนี่ยแน่นอนสุดถ้าท่านชนะเลิศนะ จะได้รางวัลเป็นพระบรมรูปพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยนะซึ่ง เรา เป็นพูดง่ายๆคนที่ทำคือศิลปินนะคนที่ทำตั้งแต่ดั้งเดิมองค์แรกของที่ถวายท่านเลย
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้เป็นรางวัลทรงเกียรติจริงๆนะแต่หนักมากนะท่านถ้าใครได้รางวัลปุ๊บท่านต้องฝึกเล่นกล้ามก่อนมารับรางวัลนะองค์หนักจริงๆนะเป็นบอล บอลแบบบอลไม่กลวงอะท่านแน่นมากนะประมาณสักห้าโลนะ
อืม
ฝึกกล้ามเนื้อไว้ด้วยนะคะ รางวัลที่สองนะก็จะเป็นรางวัลชนะชนะเลิศนะอันนี้จะเป็นโล่ซึ่งท่านจะเห็นเป็นเปลวเปลวเหมือนเปลวแสงเปลวเทียนนะซึ่งอันเนี้ยไซส์ของโล่ก็จะไม่ใหญ่แต่ว่าแต่ว่าไม่หนักนะนั้นสวยเราเราให้ศิลปินแห่งชาติ ประกวดแล้วก็ ทำให้เรานะซึ่งโล่แบบนี้เราใช้มาประมาณสักสี่ปีแล้วนะคะซึ่งก็ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็มีรองชนะเลิศอันดับที่สองนะสีก็จะแตกต่างกันไปก็คือทองเงินแล้วก็บรอนซ์เป็นเรื่องการเชิดชูเกียรติ ซึ่งก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะว่า สไลด์ไปก็ได้ค่ะน่าจะมีโลโก้ใหญ่เผื่อคนไหนสแกน คิว อาร์ code ไม่โดนนะตัวพี่บังเผื่อ อันนี้ไม่น่าบังนะ เราเปิดรับสมัครนะตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเมษายน
ค่ะ
ถ้าใครที่ฟังอยู่นะเวลานี้นะเชื่อว่า ประเภทที่เราพูดทั้งหมด criteria ทั้งหมดมันต้องเข้าตาท่านสักอันอยู่แล้วที่ท่านสามารถสมัครได้ก็อยากจะเรียนเชิญท่านนะการสมัครรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยหลายหลายคนเนี่ยเคยถามว่า ต้องมาสมัครเมื่อไหร่ ถ้าท่านมีผลงานที่ดีแต่ท่านยังไม่เคย commercialization ยังไม่เคยใช้งานจริงท่านอย่าเพิ่งสมัคร ท่านควรจะเอาสิ่งที่ท่านคิดเกิดเป็น product ทำบริการใช้ service จริงก่อนท่านถึงจะสมัครอย่ารีบนะผลไม้บางอย่างถ้าเราบิดจากต้นมาโดยที่เขายังไม่พร้อมยังไม่สุก มันไม่มีประโยชน์ฉะนั้นท่านต้องพร้อมในแง่ทั้งเรื่องของการขยายผลการใช้งานได้จริง เข้าปีนี้เข้าปีหน้าดูไทม์ไลน์ชัดเจนบางองค์กรนะวางแผนไว้เลยว่ากี่ปีจะเอาผลงานอะไรเข้าปีนี้ยังไม่พร้อมยังไม่ต้องเอาเข้าฉะนั้นท่านวางแผนให้ดีว่าสิ่งที่ท่านจะนำเข้ามานำเสนอนั้นเนี่ย ท่านเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วท่านเป็นอย่างไรท่านมีความพร้อมแบบไหนฉะนั้นพร้อมส่งเข้ามาสมัครถ้าท่านไม่พร้อมต้อง